สังคมธุรกิจและการลงทุน ข่าวสารที่สร้างความประหลาดใจ PTT ประกาศความสำเร็จในการเข้าร่วมโครงการลงทุนของ JPM การลงทุนครั้งนี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารการเงินเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันในความมุ่งมั่นของ PTT ในการสนับสนุนเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อม ในระดับโลกการลงทุนนี้มีมูลค่ามากกว่า 3,000 ล้านบาท ททท.ร่วมมือกับลิซ่า การร่วมงานนี้จะนำเสนอความงดงามและความหลากหลายของประเทศไทย ในแง่มุมใหม่ๆ และนี่คือก้าวยิ่งในการสร้างแบรนด์ประเทศไทยให้โด่งดังขึ้น สายการบินบางกอกแอร์เวย์สรับการยอมรับในระดับโลก การได้รับการจัดอันดับ APEX 5 Star TM จากสมาคม APEX แสดงให้เห็นถึงคุณภาพ และประสบการณ์การบริการของสายการบินนี้ ซึ่งได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก อินเตอร์เทรดลงทุนในกรรมสิทธิ์ตู้ Rack พร้อมเทคโนโลยีขั้นสูง การลงทุนนี้เป็นการเติบโตของการลงทุนในด้านเทคโนโลยี และการเชื่อมต่อ ซึ่งจะช่วยให้การจัดการข้อมูลและการเชื่อมต่อเครือข่ายมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 88TH ผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพและความงามได้รับกระแส Jennie Fever กระแสนี้ได้สร้างผลตอบรับที่ดีมาก และเป็นประวัติศาสตร์ใหม่สำหรับบริษัท 88TH ที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างมาก บริษัทบริทาเนียก้าวข้ามขอบเขต ด้วยกลยุทธ์ใหม่ บริษัทได้นำเสนอกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยแนวราบ ซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจในการสร้างความสำเร็จและการเติบโตอย่างยั่งยืน แต่นี่ยังไม่ใช่ทุกอย่าง การลงทุนของ PTT ในโครงการ JPM มีความสำคัญอย่างไร มีผลกระทบอย่างไรต่ออุตสาหกรรมในประเทศ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมในสังคมธุรกิจและการลงทุน